มีโหมดธรรมดา โหมดสปอร์ต เห็นไหมจะไม่มีโหมดประหยัดแล้วนะ โหมด diff lock ไฟฟ้ากดตรงนี้นะครับ อ่านี่คือการทำงานของ diff lock ไฟฟ้า คืออะไร เหมือนเครื่องบินเลย ลูกค้างงคืออะไร หักเลี้ยวตามพวงมาลัยของคุณเวลาการขับขี่ เพราะเขามีเซ็นเซอร์ด้านนี้ด้วยนะ ชุดเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับทำงานจับคู่กับ Paddle Shift สี่ Speed โคตรแรงผมบอกเลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง Bas Fam Car มารีวิวรถที่ออปชั่นเยอะและละเอียดให้ทุกคนดูอีก มารีวิวเจาะลึกสำหรับเจ้า Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นเทาแลมโบบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะมีสีส้มกับสีเทาแลมโบที่ต้องบวกเพิ่ม ดูกันเลยว่า Raptor คันนี้มีออปชันอะไร สมรรถนะเจ้าตัวนี้นะครับ พาทุกคนดูเลยวันนี้นะครับ Performance ของ Raptor ตัวนี้นะครับ กระจังหน้าเป็น Ford ของชุด Raptor เดิมๆแท้ติดมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ให้มาเลยก็คือมีกระจังหน้านะครับกันชนด้านล่างคิ้วล้อ อันนี้ก็เป็นของ Raptor เลยนะครับ เป็นตรงรุ่นของเขาผลิตออกจากโรงงานเลยนะ ออกจากสายพานคือเป็นอย่างนี้เลย เขาเรียกว่าออกจากห้องคลอดนะครับ แล้วมาดูนี่ครับ ไฟหน้าของเขาเป็นตัว C Daytime Running Light แบบนี้ แล้วก็มีไฟ Matrix แอล อี ดี ไฟอัจฉริยะนะครับ หักเลี้ยวตามพวงมาลัยของคุณเวลาการขับขี่ เพราะเขามีเซ็นเซอร์ด้านนี้ด้วยนะ ใช้ Auto High Beam ได้ด้วยนะครับ ในตัว Raptor อ่ะ มาดูฝั่งนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวจะพาดูฝั่งคนขับนะ อันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า หก จุดนะครับ เดิมๆของเขามาจากโรงงานฝั่งละสามนะ อีกจุดนึงอยู่ตรงนี้ทุกจุดเดิมๆทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน ก็เลยนับเป็น หก จุดนะครับ คิ้วล้อ หก นิ้วทรง Raptor แบบนี้นะครับ มาจากโรงงาน ความพิเศษของ Raptor นะครับ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะครับ เขาจะมีอย่างนี้ เห็นไหม ล้อแม็กเหมือนลายของ Ford นะครับ อ่า แล้วก็เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ มาจากโรงงานเดิมๆเลย อันดับแรกนะครับ ตัวนี้เป็น Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ bi-turbo ไม่ใช่ twin turbo นะ ถ้า twin turbo อยู่ใน Raptor เบนซินนะครับ อันนี้จะเป็น bi-turbo เหมือน Wildtrak สี่คูณสี่ Stormtrak สี่คูณสี่ นะครับ คันนี้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ เป็นสเปคยาง บี เอฟ Goodrich ที่ติดมาจากโรงงานของ Raptor นะครับ จะเป็นสเปค สองแปดห้าทับเจ็ดสิบห้า นะครับ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ นี่คือเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ มากับแม็กยางของ บี เอฟ Goodrich แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดยอดในสมรรถนะรถเลยต้องใส่ บี เอฟ อย่างนี้นะครับ ฝากระโปรงเขาก็จะเหมือนมีรูระบายลมตรงนี้มาด้วยเห็นไหม แต่นี้ไม่ได้เป็นการเจาะนะครับ อันนี้เป็นการติดตกแต่งเพิ่มเติมของตัว Raptor ให้มาจากโรงงานนั่นแหละ อ่าพูดง่ายๆ รูระบายลมจริงๆอ่ะอยู่ด้านข้าง ซ้ายกับขวาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับ หูกระจกก็จะเป็นสีเทาแลมโบเหมือนกันนะครับ ในตัวกระจกก็จะมี blind spot มาให้บอกเรดาร์ห้ามแซงนะครับ นี่เวลาไฟขึ้นปุ๊บคุณห้ามแซงนะ เพราะว่ามันโคตรอันตรายนะครับไม่อาจจะเกิดชนได้เพราะรถคันใหญ่ ความพิเศษของ Raptor อีกอย่างเลยก็คือเราบันไดข้างของเขาครับ จะไม่เหมือน Wildtrak Stormtrak Everest ไม่เหมือนใครเลย ได้ยินไหม เป็นเหล็กหนาพิเศษนะครับที่ติดมากับตัว Raptor ตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์คำว่า Raptor ด้วย นี่เห็นปะอ่า มาดูด้านในนะครับของตัว Raptor ตัวนี้นะ นี่ลองมาดูฝั่งนี้เลยครับ โอเค อ่า เห็นไหม Raptor ตัวนี้นะครับ นี่ข้างในมีรูลมแอร์สีส้มด้วย เป็นไงครับ รูลมแอร์สีส้ม ก้านพวงมาลัย center ตรงกลางออฟโรดเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเบาะของเขาก็เป็น captain seat เบาะตัวนี้ออกแบบมาก็คือเขาเรียกว่าอะไรออกแบบมาจากเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก นั่นเองนะครับ ใส่มาในตัว Raptor ตัวนี้เลยนะครับทำให้ผู้โดยสารในท่านั่งการขับขี่เนี่ยรองรับสรีระแบบเป๊ะนะครับ เป๊ะเลยแล้วก็เป็นหนังกลับ Alcantara ด้วยนะครับอ่ะไม่พอแถมแถวข้างกระจกนี่ก็ยังเป็นหนังกลับด้วยนะครับ ต้องดูแลรักษากันดีๆนะ เพราะอันเนี้ยนี่เห็นไหมผมกดให้ดูเนี่ยบุนุ่มเนี่ยทุกคนเห็นปะนี่คือหนังกลับนะครับ แล้วก็ไฟ ambient light ในรถก็จะเป็นสีส้มด้วยเห็นไหมอ่าทั้งคันเลยนะตัว Raptor ตัวเนี้ย แล้วก็ดูที่หน้าจอครับ ความพิเศษของเขานะ Raptor ตัวนี้อ่าสตาร์ทให้ดูอ่าหน้าจอ Raptor ก็คือหน้าจอ Raptor เลยนะครับ ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนี่คือระบบจัดเต็มที่สุดของตัวนี้แล้วนะครับ หน้าจอก็จะมีบอกความร้อนนี่เห็นไหมหม้อน้ำความร้อนเครื่องยนต์ ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับอ่าแล้วก็มีบอกได้ว่าน้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับอ่าแล้วก็มาดูพวงมาลัยของเขาครับพวงมาลัยของเขาเนี่ยจัดเต็มมากนะ Raptor ตัวนี้มีคำว่า Raptor และมีเกียร์ Paddle Shift ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นปะสิบ speed นะครับ ด้วยทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเองนี่เห็นไหมชุดเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับทำงานจับคู่กับ Paddle Shift สิบ speed โคตรแรงผมบอกเลย และคันนี้ยังมีระบบ โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ แล้วก็ โฟร์ Auto มาให้ด้วยนะครับ ในระบบของ Raptor ตัวนี้ Drive Mode ก็มีทั้งหมดนี่ดูที่หน้าจอนะครับนะครับ มีโหมดธรรมดา โหมดสปอร์ต เห็นไหมจะไม่มีโหมดประหยัดแล้วนะ โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดโคลนโหมดร่อง โหมดทราย โหมดบาฮา และโหมดไต่โขดหินนั่นเองนะครับสำหรับขึ้นภูเขาและคันนี้ยังมี diff lock ไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ดูที่หน้าจอกลางครับ นี่นี่ฮะ diff lock ไฟฟ้าเห็นไหมผมกดการทำงานมาให้แล้วนะปึ้ง diff lock ไฟฟ้าอยู่ตรงไหนใช่ไหมนี่เดี๋ยวโทษนะยังไม่โฟกัสถอยกล้องนิดนึงอ่าโอเค นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น diff lock ไฟฟ้าเพียงโอเค โทษทีวันนี้ให้น้องถ่ายให้ ผมก็ทะลึ่งใช้โหมดภาพยนตร์ด้วย diff lock ไฟฟ้ากดตรงนี้นะครับอ่านี่คือการทำงานของ diff lock ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาด้วยใน Raptor ตัวนี้นะครับ การใช้ diff lock ไฟฟ้าเนี่ยง่ายมาก ใช้กดปุ๊บ ใช้คู่กับโหมดไต่ภูเขาหรือโหมดโคลนโหมดร่องก็ได้นะครับ ในการทำงานแล้วก็ลายล้อแตกลองหักพวงมาลัยหน่อย อ่าเห็นปะ นี่ให้น้องหักพวงมาลัยให้ดูนะครับ ลายล้อด้านหน้าจะไปตามทางลายล้อเป๊ะๆนะครับ ถ้าหน้าเชิดจนคุณขับแล้วมองไม่เห็น อันนี้ก็คือการทำงานของ ระบบออฟโรดของตัว Raptor ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค ต่อมาคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นเบาะ captain seat ความพิเศษของเขาเลยคันนี้ก็คือตัวนี้ครับ เห็นไหม คืออะไรเหมือนเครื่องบินเลย ลูกค้างงคืออะไร สมมุติว่าคุณติดไฟออฟโรดเพิ่มที่หลังคารถหรือหน้ารถหรือท้ายรถ แล้วคุณไม่รู้จะต่อตรงไหน ปกติคุณต้องตัดสายไฟทิ้ง แต่ตัวเนี้ยมี port มาให้คุณเลย ก็คือมันจะมีช่องตัวปลั๊กเสียบสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมพวกนี้ในตัว Raptor นั่นเอง คุณจะใช้ port หนึ่งกดใช้ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วแต่คุณต่ออุปกรณ์กี่ชิ้นนะครับ Raptor มีมาให้โดยที่คุณไม่ต้องไปตัดสายไฟต่อเติมเพิ่มเติมอะไรให้มันขาด warranty นะครับผม คือให้มาจัดเต็มมาก Raptor ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยในออปชันด้านหน้าผมก็พูดค่อนข้างที่จะลึกนะให้ทุกคนดูนะครับสำหรับการรีวิวคลิปนี้นะ ประตูด้านหลังนะครับก็เป็น นี่ เห็นไหมเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังกลับแบบนี้นะครับ ของตัว Raptor แล้วก็เดินสีส้มเหมือนกันนะครับทำให้ในตัวรถนี่หรูหรามาก คือเขามีแอร์หลังอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ได้เจาะอะไรนะ ผมเจาะแค่ระบบ มีแอร์หลังมี ยู เอส บี C A มาให้ แล้วก็มีช่องเสียบสำหรับเล่นโทรศัพท์ไปขับไปได้นะครับผม ตัว Raptor จะไม่มีบันไดข้างมาให้นะครับ และถ้าเป็นตัวดีเซลตัวนี้นะครับ คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีตัว ลากจูงมาให้เหมือนกับตัวเบนซินนะครับ ในด้านซ้ายและด้านขวานี่คือติดกับชัสซีรถนะ คุณเอาไว้ลากรถไฟยังได้เลย แต่คุณคงไม่ได้ลากรถไฟกันหรอก ก็คงช่วยคนที่ติดหล่มอะไรเงี้ยช่วยได้สบายนะครับ ส่วนท่อเนี่ยคุณจะเห็นเลยท่อคู่หายไปในตัวดีเซลนะครับ จะเป็นท่อเดียวอยู่ตรงนู้น แต่ถ้าคุณสามารถซื้อท่อเพิ่มได้เพราะว่าคันนี้ลูกค้าผมซื้อท่อ เอช เค เอส ใส่เพิ่มเติมจะเดี๋ยวจะมีท่อด้านซ้ายและด้านขวาเดี๋ยวผมมีให้ดูนะครับว่าใส่ท่อแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวแล้วรวมกับคลิปนี้ให้ทุกคนดูว่าถ้าใส่ท่อเสร็จมันจะเป็นยังไง ฝาท้ายของ Raptor นะครับมี ผ่อนแรงมาให้ดูใหญ่โตอย่างนี้แต่มีผ่อนแรงมาให้นะครับแล้วก็มีปลั๊กเสียบเหมือน Wildtrak ในด้านนี้เลย ทุกคนจะเห็นนะครับนี่เห็นไหม power outlet และปลั๊กเสียบสำหรับโทรศัพท์มีมาให้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วความพิเศษของ Raptor อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอากุญแจให้ทุกคนดูก่อน อ่ะ ฝั่งนี้ คือความพิเศษของกุญแจ Raptor เนี่ยเขาจะเป็นลายแบบนี้นะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Raptor อยู่ข้างในแต่นี้ผมไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวรอลูกค้าส่งมอบก่อนนะครับ ฝาท้ายของเขาพิเศษยังไงงงใช่ไหม ดูนี่กดล็อกปึ๊ก ล็อกปุ๊บคุณเปิดไม่ได้นะ ฝาท้าย Raptor จะทำการล็อกให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องไขกุญแจเหมือนรถโบราณเลยนะครับอันนี้ก็คือให้มาแบบอัจฉริยะมากถ้าคุณปลดล็อกรถ ฝาท้ายก็สามารถเปิดได้นะครับในตัว Raptor ตัวนี้ และไฟด้านท้ายเขาจะเป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับถ้าชอบรถรีวิวแบบนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ สนใจรถฟอร์ดทุกรุ่นเคสเป็นยังไงอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนโทรมาหาผมได้เลยครับผมให้คำปรึกษาได้ทุกเคสทุกกรณีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้ผมรีวิวรถอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีวิวให้ดูอยากดูระบบอยากดูนู่นนู่นนี่บอกได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ